สวัสดีครับ พบเจอกับผมนะครับกับเซียนตัวใหญ่ ในช่วงตามล่าหาขุมทรัพย์ นะครับ วันนี้ก็ได้พระมาจำนวนหนึ่งนะครับก็ เยอะไหมก็ก็พอสมควรนะครับพอสมควร นะฮะ แต่ก็ ราคาก็เป็นไปตาม หน้าพระแล้วนะครับต้องพูดอย่างนี้เนาะนะครับ จริงๆก็จะมีพระอีกหลายๆอย่างนะครับที่ ผมยังไม่ได้เอามานะครับบางทีก็ทำใจลำบาก ทำใจลำบากในที่นี้ก็บางครั้งก็ ลักษณะเหมือนกับว่า ถ้าซื้อมาแพงๆเนี่ยนะครับจะเป็นยังไงอะไรประมาณนี้ นะครับแต่ก็บางทีก็ซื้อมานะบางทีก็ซื้อก็เช่ามานะครับ แล้วแต่แล้วแต่จังหวะแล้วแต่โอกาส นะครับแล้วแต่จังหวะแล้วแต่โอกาส นะฮะบางทีก็ ผมชอบ แต่ก็คำนวณว่าราคาแรงไปบางทีก็ไม่ได้สู้มานะครับ อ่ะในการเล่นพระก็เหมือนเดิมนะครับพิมพ์พระเนื้อพระธรรมชาติความเก่า นะครับพิมพ์พระเนื้อพระธรรมชาติความเก่า ทุกอย่างเป็นองค์ประกอบทั้งนั้น นะครับทุกอย่างเป็นองค์ประกอบทั้งนั้นเลย เอาไหนไหนมาดูกันวันนี้นะครับผมไม่อยาก เกินมากนะนะครับเดี๋ยวเกินมากจะได้ดูภาพไม่เยอะ นะครับไหนมาดูกันผมได้อะไรมาบ้างวันนี้ นะครับ ก็ ได้มาหลายชิ้นอยู่นะครับได้มาหลายชิ้นอยู่ นี่ก็เป็นงานเลี่ยมเงิน นะครับ หลวงปู่หมุน นะครับหลวงปู่หมุน นะครับหลวงปู่หมุนดวงเศรษฐีเนี่ยนะฮะองค์นี้พิเศษตรงที่ว่า นะครับ มีตะกรุดทองคำสามดอก นะครับมีตะกรุดทองคำสามดอกแล้วก็เลี่ยมเงินด้วย นะครับหลวงปู่หมุนนี่คงไม่มีใครไม่รู้จักท่านนะครับหลวงปู่หมุนเนี่ย ท่านเป็นเกจิที่มีชื่อเสียงโด่งดังมาก นะครับวัตถุมงคลของท่านมีราคาแพงมากๆเลยก็ว่าได้ นะครับวัตถุมงคลของท่านนี่มีราคาแพงมากๆเลยนะครับพวกนี้เขาเรียกว่ารุ่นดวงเศรษฐีนะครับรุ่นดวงเศรษฐี นะครับ ฉะนั้นนะฮะในการเล่นพระเนี่ยนะครับ อยู่ที่ว่าเราชอบแบบไหนบางท่านก็จะมองเป็นพระใหม่ นะครับแต่ก็อย่างน้อยก็ พระใหม่ก็มีประสบการณ์ นะครับแต่เกจิที่สร้างไม่ใหม่นะครับเกจิที่สร้างนี่เก่านะ ท่านอายุมากนะครับณณสมัยนั้นนะนะ นะครับก็ถือว่าท่านเป็นเกจิที่อายุเยอะพอสมควรท่านหนึ่งแหละนะครับหลวงปู่หมุน นะครับ ก็ ผมก็ถือว่าเป็นอะไรที่สวยดีนะครับมีตะกรุดทองคำสามดอกก็เด่นทางไหนครับ พวกดวงเศรษฐีก็เด่นเกี่ยวกับด้านความร่ำรวยโชคลาภเงินทองอยู่แล้วนะครับแล้วก็เลี่ยมเงินพร้อมใช้ นะครับเลี่ยมเงินพร้อมใช้ สวยดีนะฮะสวยดี นะครับพระ นะครับนี่เป็นแหวน เอ่อเงินลงถม นะครับหลวงพ่อโสธรนะครับนี่เป็นแหวนเนื้อเงินแท้นะครับเป็นแหวนเงินลงถมหลวงพ่อโสธรนะครับปีพวกนี้ก็จะปีปีศูนย์เก้าไหม ปีศูนย์เก้าหลวงพ่อโสธรนี่เป็นพระ คู่บ้านคู่เมืองเลยก็ว่าได้นะครับศักดิ์สิทธิ์มากนะครับหลวงพ่อโสธรนี่ศักดิ์สิทธิ์มาก นะครับดูไม่ยากแล้วครับสังเกตจาก ประชาชนไปกราบไหว้นะครับ นะครับไปกราบไหว้บางท่านก็ บนบานศาลกล่าวเยอะแยะ นะครับเนาะได้แล้วก็ไปแก้บนอะไรก็ว่ากันไป นะครับ แหวนเงินลงถมหลวงพ่อโสธรนะครับปีศูนย์เก้า นะครับ ก็สำหรับคนนิ้วเล็กๆใส่ได้นะนะครับแต่ผมก็จะนิ้วอ้วนไปนิดนึงนะครับก็จะใส่ยากนิดนึง นะครับจริงๆผู้ชายก็ใส่ได้ผู้หญิงก็ใส่ได้นะครับเขาก็คงมีหลายขนาดแหละนะแต่ผมได้ขนาดไม่ใหญ่มาเท่าไหร่นะครับผมได้ขนาดไม่ใหญ่มาเท่าไหร่ ก็โอเคนะก็เป็นแหวนเนื้อเงินนะครับเป็นแหวนเงินลงถมหลวงพ่อโสธรนะครับปีศูนย์เก้า นะครับหลวงพ่อโสธรปีศูนย์เก้าฮะเป็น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 เงินลงเขาเรียกว่าเงินลงถม นะครับ นี่เป็นพระยอดธงผมไม่ค่อยได้มาบ่อยนะพวกยอดธง นี่เป็นพระนี่เป็นพระบุทองคำนะครับเป็นพระบุทองคำเป็นพระบุทองแท้นะ นะครับพวกนี้เขาก็ตีลงพวกยอดธงอย่างนี้ก็ตีลงทางพวกอยุธยาแหละครับ นะครับยอดธงยุทธยานะหลายๆท่านน่าจะเคยได้ยินนี่เป็นบุทองนะครับไม่ใช่เนื้อทองนะครับเป็นพระบุทองคำนะฮะ ยอดธงบุทองคำแท้นะครับก็ส่วนใหญ่เขาตีลงทางกู่วัดไก่เตี้ยแล้วครับ นะครับส่วนใหญ่ก็ตีลงทางกู่วัดไก่เตี้ยนะครับพระยอดธงเนี่ยนะครับ ก็ เขาเรียกว่าไงล่ะฮะนะครับพุทธคุณดีกว่าเราพูดถึงเรื่องพุทธคุณดีกว่าเขาว่าเลยฮะนะครับบอกว่าเด่นมากเลยเรื่องพลิกชะตานะครับกลับร้ายกลายเป็นดี นะครับดีแล้วก็ดียิ่งขึ้นไปอีก นะครับหนุนดวงเสริมดวงนะครับ ทำมาค้าขายเลื่อนยศเลื่อนตำแหน่ง สอบแข่งขันรับราชการ นะครับหนุนตำแหน่งหน้าที่การงานแคล้วคลาดคงกระพันชาตรีนะครับ ก็พระยอดธงนะฮะนะครับฟังชื่อสิครับยอดธงนะครับสมัยสมัยตอนออกรบอะไรพวกนี้นะครับยังไงก็ต้องมี นะครับเพื่อเป็นขวัญกำลังใจด้วยนะครับเพื่อเป็นขวัญกำลังใจด้วย นะครับ ก็เอาไว้พกติดตัวบูชานะครับคุ้มครองป้องกันปลอดภัยเสริมอำนาจบารมี นะครับพวกวาสนาเสริมวาสนา นะครับจริงๆแล้วพวกผู้บริหารองค์กรอะไรพวกนี้ต้องใช้นะฮะเพราะว่ายอดธงนี่ถือว่าอยู่ด้านสูงสุดละ นะครับอยู่ด้านสูงนะนะครับ พวกผู้ที่มีตำแหน่งสูงๆไว้ปกครองคนอะไรพวกนี้นะครับหาใช้ไว้นะฮะหาใช้ไว้ นะครับนี่เป็นพระยอดธงนะครับบุทองคำแท้ นะครับนี่เป็นพระยอดธงบุทองคำแท้เขาก็ตี เขาคงต้องตีลงทางกู่วัดไก่เตี้ยนะครับกู่วัดไก่เตี้ย นะครับ เอ่ออยุธยานะฮะก็คงต้องตีลงทางนั้นนะครับพระยอดธง นะครับ นี่ผมได้เขี้ยวหมูมานี่เป็นเขี้ยวหมูนะครับนี่เป็นเขี้ยวหมูแล้วนี่เป็นงานจับเงินนะ นะเบอร์เริ่มเลยฮะ นะครับพวกนี้เป็นเขาเรียกว่าไง นะครับเป็นของทนสิทธิ์มีฤทธิ์ในตัวนะครับ นะครับพวกเครื่องรางเนี่ยเขี้ยวหมูเขี้ยวหมูเขี้ยวเสือเขี้ยวหมีพวกเนี้ย นะครับก็ถือว่าเป็นเครื่องรางนะ เห็นไหมฮะพวกหมูหมูป่าอะไรพวกเนี้ยนะครับเห็นเวลาเขา เอ่อสายเหนียวนะ นะครับโอ้โหเวลา เห็นในดูเวลาเราดูในสารคดีอะไรพวกนี้เห็นไหมฮะ นะครับวิ่งเร็วมากเลยนะครับ แล้วก็แคล้วคลาดนะครับเหนียวมากนะสายเหนียวนะครับมีการเคยลองไปทดลองในการยิงอะไรหลายครั้งนะเกี่ยวกับพวกเขี้ยวหมูเขี้ยวหมูตันอะไรพวกเนี้ยเขี้ยวหมูปกติแล้วนะ ปกติแล้วเขี้ยวหมูเนี่ยนะครับ จะกรวงนานๆจะเจอเขี้ยวหมูตันนะครับผมเคยผมเคยเล่าให้ฟังไปหลายครั้งละ นะครับนานๆจะเจอเขี้ยวหมูตัน นะครับเขี้ยวหมูตันก็พวกเขี้ยวหมูโทนพวกเอ่อถ้าพูดง่ายก็เหมือนกับพวกจ่าฝูงพวกอะไรพวกเนี้ย นะครับเนาะแต่ปกติแล้วเขี้ยวหมูเขาเขาก็อาจจะไม่ตันทั้งทั้งแท่งนะครับก็อาจจะมีตันช่วงปลายๆอะไรประมาณเนี้ย นะครับเนาะแล้วแล้วแต่ละกันแล้วแต่นะครับแต่ที่เล่าให้ฟังก็คือว่าเขี้ยวหมูปกติแล้วเนี่ยจะกรวงนะครับเราจะสังเกตว่ากรวงนะฮะ นานๆจะเจอเขี้ยวหมูตันนะครับแล้วก็พวกนี้เป็นของทนสิทธิ์ในตัวนะครับสายเหนียวคงกระพันสาย เอ่อมหาอุดเนี่ยสุดสุดยอดเลยนะฮะเขี้ยวหมูเนี่ยนะครับไม่ธรรมดาเหมือนกัน นะครับมีการทดสอบลองยิงลองหลายๆครั้งนะ นะครับก็ของพวกนี้เป็นของเป็นสิ่งที่มองไม่เห็นนะครับก็ลองต้องลอง ติดตัวไว้ก็ดีนะนะครับเอาไว้ห้อยพวงกุญแจเอาไว้อะไรผมก็เห็นก็ใช้กันเยอะนะนะครับผมก็เห็นก็ใช้กันเยอะ นะครับห้อยพวงกุญแจห้อยอะไรก็ว่ากันไป ติดตัวนะครับ ห้อยเอวห้อยอะไรนะฮะนะครับบางท่านก็เอามาห้อยคอก็มีแล้วแต่แล้วแต่ความชอบความถนัด นะครับนี่เป็นเขี้ยวหมูนะครับตรงนี้เขาจับเงินนะครับจับเงินปัดเงานี่เป็นงานเงินนะครับนะนี่เป็นงานเงิน นะครับจับเงินปัดเงาโอ้สวยดีนะครับแท่งนี้ก็ ผมเช่ามาผมซื้อมาก็หลายบาทเหมือนกันนะ <laughs> แต่ก็ เรียกว่าไง นะครับไม่รู้เหมือนกันว่าท่านใด ว่าแพงว่าถูกก็ว่ากันไป นะครับได้สร้อยเงินมาเส้นหนึ่ง นะครับวันนี้ก็ได้สร้อยเงินมาเส้นหนึ่งวันนี้ก็ได้พระมาเยอะอยู่นะครับก็ได้พระมาสักสักจำนวนหนึ่งอยู่นะฮะนี่ก็เป็นสร้อยเงิน นะครับพวกนี้ก็เรียกลายอะไรลายพวกลายสี่เสาอะไรประมาณนั้นหรอมั้ง นะครับหนักก็ประมาณสักบาทหนึ่ง นะครับหนักก็ประมาณสักบาทหนึ่งก็สวมคอได้วิธีการล้างเงินอะไรพวกนี้ผมก็เคย ทำให้ดูแล้วนะครับนะครับยาสีฟันนี่แหละครับค่อยๆคัดนะฮะใส่แปรงสีฟันค่อยๆเช็ดค่อยๆเดี๋ยวก็เงาเดี๋ยวก็ขาวฮะนี่ผมแค่ล้างแค่รอบเดียวนะ นะครับมาถึงก็ ดำกว่านี้นะครับก็เอายาสีฟันนะครับแปรงค่อยๆขัดค่อยๆถูค่อยๆถู นะครับถูเบานะครับเดี๋ยวคราบสกปรกคราบอะไรเขาก็ออกไปเอง นะครับนี่เป็นสร้อยเงินแท้นะครับได้สร้อยเงินมาด้วยเส้นหนึ่งวันนี้ นะฮะ แล้วก็นี่นะครับนี่เป็นเหรียญพ่อท่านคล้าย นะครับเลี่ยมเงิน นะครับ เหรียญพ่อท่านคล้ายวาจาสิทธิ์เนี่ยนะครับ เป็นเหรียญที่ เขาเรียกว่าไงล่ะ ถ้าพูดถึงพ่อท่านคล้ายเนี่ยนะครับ ผมว่าท่านเด่นหลายๆทางนะนะครับไม่ว่าจะเมตตามหานิยมโชคลาภสายเหนียวคงกระพัน นะครับ โชคลาภสายเหนียวคงกระพันนะครับ ถ้าจะเล่าเรื่องพ่อคล้ายเนี่ยผมจะเล่าให้ฟังสักนิด นะครับหลวงพ่อคล้ายวาจาสิทธิ์นะครับหรือว่าเทวดาเมืองคอนเนี่ยนะฮะ ท่านก็เป็นอดีตเจ้าอาวาสวัดสวนขันละนะครับจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับก็ ก็เป็นเป็น ชื่อเดิมท่านก็ ชื่อคล้ายนั่นแหละนะครับนามสกุลศรีนินนะครับ นะครับท่านก็เกิดเมื่อวันที่ยี่สิบเจ็ดมีนาคมนะครับพุทธศักราชสองพันสี่ร้อยสิบเก้านะครับก็เป็นเกจิยุคเก่านะ นะครับเป็นเกจิยุคเก่า นะครับก็ เอ่ออยู่ที่จังหวัดนครศรีธรรมราชนั่นแหละครับเป็นบุตรของ นายอิน นะครับ นางเหนียวศรีนินนะครับแล้วก็ มีพี่สาวหนึ่งคน นะครับพ่อท่านคล้ายนี่เป็น เป็นคนที่มีนิสัยเอ่อเขาเรียกอะไรมีความมานะอดทนขยันหมั่นเพียรนะครับ อยู่ในโอวาทคำสั่งของบิดามารดานะฮะและครูครูบาอาจารย์อย่างเคร่งครัดนะฮะสุภาพเรียบร้อยว่านอนสอนง่ายนะครับพ่อท่านคล้าย นิสัยอ่อนโยนนะฮะละมุนละไมเป็นที่รักของบิดามารดานะครับครูบาอาจารย์และญาติมิตรนะครับ เมื่ออายุสิบห้าปีนะครับ นะครับเมื่ออายุสิบห้าปีนะครับ ท่านต้องเสียขาหนึ่งข้างนะคือด้านซ้ายนะครับก็ขาดตั้งแต่ ตะตุ่มลงไป นะครับก็ประสบอุบัติเหตุนะครับในการถางป่าทำไร่นะครับกระดูกปลายเท้าสามนิ้วแตกละเอียดเลยรักษาไม่หาย ด้วยใจที่เด็ดเดี่ยวนะครับพ่อท่านคล้ายท่านก็ใช้มีดปัดตาลนะ ถ้าพูดง่ายก็ตัดออกเองอ่ะนะครับทำเองตัดเองใช้ยาพอกจนหายปกติอ่ะโอ้โหพูดถึงใจนี่ไม่ธรรมดาจริงๆนะครับ เนาะเราเราคนทั่วๆไปคงถ้าใจไม่แน่นใจไม่แน่นจริงก็คงจะลำบากนะครับ นะครับในการ ทำอะไรเองขนาดนี้ นะครับเมื่อได้อายุเอ่อในการอุปสมบทท่านก็อุปสมบทนะครับ นะครับได้อุปสมบทนะฮะก็ตอนอายุเท่าไหร่ อ่ายี่สิบปีได้ได้อุปสมบทเป็นพระภิกษุนะครับ ยี่สิบปีนะครับแล้วก็ได้ จำพรรษาอยู่ที่วัดจันดีแหละ นะครับได้จำพรรษาอยู่ที่วัดจันดีนะครับ ก็ ถ้าจะเล่าประวัติหลวงพ่อคล้ายจริงยาวนะฮะยาว นะครับยาวผมจะเล่าแบบเขาเรียกว่าไงเล่าที่สำคัญสำคัญแล้วกัน นะครับเล่าที่สำคัญสำคัญแล้วกัน ก็หลวงพ่อเอ่อพ่อท่านคล้ายเนี่ยนะครับ พ่อท่านคล้ายท่านได้รับ เขาเรียกว่าไงล่ะ ได้ได้เป็นเจ้าอาวาสวัดสวนขันเนี่ย นะครับ ตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบห้า แล้วก็มาเป็นเจ้าอาวาสวัดธาตุน้อยเนี่ยนะครับ ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อย นะฮะ นะครับก็เนื่องมาจากมีการสร้างถนนนะครับผ่านกลางวัดจันดีหรือวัดทุ่งปอนนะครับทำให้วัดถูกแบ่ง นะครับทำให้วัด เอ่อถูกแบ่งออกเป็นสองส่วนนะครับ นะครับทำให้วัดถูกแบ่งออกเป็นสองส่วนแล้วก็ ประชาชนก็ได้ประชุมตกลงสร้างวัดใหม่นะฮะในพื้นที่ที่แยกออกไปเรียกว่าวัดพระธาตุน้อยนะครับแล้วก็แต่งตั้งให้ท่านเป็นเจ้าอาวาสนะครับหลังจากที่ท่านมรณภาพก็ เอ่อ ให้ท่านไป ประดิษฐานสรีระของท่านไว้ในโลงแก้วนะครับที่วัดธาตุน้อยนั่นแหละ นะครับจนถึงปัจจุบันนี่แหละนะครับ ก็ สรีระสรีระสังขารของท่านเนี่ยนะฮะนะครับไม่เน่าไม่เน่าเปื่อยนะครับ นะครับไม่เน่าเปื่อย นะครับ แข็งเป็นหินเลย นะครับแข็งเป็นหินนะครับว่ากันว่างั้นนะฮะนะครับชาวบ้านที่นับถือก็มีคนหลงไหลไปบูชากันนะฮะนะครับก็ถือว่าเป็น เอ่อพระเกจิท่านหนึ่งที่สุดยอดนะครับไม่ธรรมดานะพ่อท่านคล้ายนี่นะครับเพราะว่า พวกศิษยานุศิษย์และประชาชนที่เคารพนับถือพ่อท่านคล้ายเนี่ยนะครับ เชื่อถือเกี่ยวกับความศักดิ์สิทธิ์ของวาจาพูดของท่านนะครับพูดอย่างไรเป็นอย่างนั้นเลย พ่อท่านคล้ายจะเป็น ท่านจะพูดจากับทุกคนด้วยใบหน้ายิ้มแย้มนะและแจ่มใสอารมณ์เยือกเย็นตลอดเวลา นะครับท่านมักจะให้พรกับทุกคนละฮะขอให้เป็นสุขเป็นสุขนะครับก็เป็น เป็นคำพูดที่ฟังแล้วสบายใจนะครับฟังแล้วผู้ที่ไปกราบไหว้ก็สบายใจนะครับผู้ที่เคารพนับถือท่านต่างพากันกลัวคำตำหนิเพราะท่านเป็นผู้ที่ถูกเอ่อถ้าตำหนิใครเนี่ยทุกรายล้วนแต่พบความวิบัตินะครับต้องพูดอย่างนี้เลย นะครับคนส่วนมากที่ก็จะหวังได้รับพรจากท่านนะฮะนะครับเพราะคำนั้นเป็นการพยากรณ์ที่ทั้งแม่นยำใน ในทางดีและ ทางเสื่อมเสียนะครับก็คืออย่าให้ท่านตำหนิว่างั้นเถอะ นะครับก็คนที่ไปนมัสการท่านก็นะตอนที่ท่านยังมีชีวิตอยู่ก็ อยากได้วัตถุมงคลนะครับก็ไปขอน้ำมนต์บ้างพวกชานหมากพวกแหวนผ้ายันเหรียญรูปหล่อรูปพิมพ์นะครับ ซึ่งพ่อท่านค้าท่านก็เมตตาให้ทุกคนแหละนะครับยิ่งชานหมากของท่านนี่ถ้าใครได้รับจากมือเนี่ยว่าถือว่าสุดยอดเลยนะฮะสำหรับ พ่อท่านคล้าย นะครับวันนี้ผมก็มาเล่าให้ฟังคร่าวๆเกี่ยวกับพ่อท่านคล้าย นะครับนี่เป็นเหรียญพ่อท่านคล้ายนะครับเป็นเหรียญพ่อท่านคล้าย แล้วก็เป็นงานเลี่ยมเงินนะครับงานเลี่ยมเงินลงยา นะครับพ่อท่านคล้ายวัดสวนขัน นะครับเรื่องบางทีเขาเรียกว่าพ่อท่านคล้ายวาจาสิทธิ์ นะครับโอ้ท่านไม่ธรรมดาท่านเก่งมากนะครับ ก็ จริงๆแล้วพระวันนี้ก็ได้มาเยอะกว่านี้อยู่นะครับแต่ก็ด้วยเวลาที่ผมไม่อยากดึงให้นานมาก ผมก็จะเล่าเฉพาะที่ผมมองมองว่า สำคัญสำคัญก่อนนะครับบางทีอะไรซ้ำๆที่เคยเล่าไปแล้วก็ผ่านๆไป นะครับเอามาเล่ากันวันหลังอีกทีนะครับ อ้าวอย่างไรแล้วนะครับ นะครับผมต้องขอขอบพระคุณนะครับสำหรับการติดตามรับชมรับฟังนะครับ ผิดพลาดอย่างไรนะครับเซียนตัวใหญ่นะครับต้องขอโทษขออภัยไว้ณตรงนี้นะฮะ นะครับ สุดท้ายนี้ผมก็ขออวยพรนะครับให้ทุกๆท่านนะครับ สุขภาพดีมีความสุขนะครับเจริญรุ่งเรืองหน้าที่การงานเจริญรุ่งเรืองทรัพย์สินเงินทองนะครับ อย่าลืมนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด subscribe ผมด้วยนะฮะเพื่อเป็นกำลังใจนะครับในการทำคลิปต่อๆไปนะครับอาคลิปนี้ผมก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนคลิปหน้าเจอผมใหม่ก็ขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับสวัสดีครับ